สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไนก็จะมารับคำท้าจาก FC นะคะถามว่าทำไมถึงใส่ชุดเดิมจากคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าเราถ่ายในวันเดียวกันนะก็คงไม่ว่ากันนะโอเคคือ เราจะมารับคำท้าจากน้องคนนี้นะคะ Channel ชื่อว่า Yui Channel นะคะถ้าเราออกเสียงผิดเราก็ต้องขอโทษด้วยนะ
คือน้องเขาแบบอยากให้เราทำมา นานมากแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำวันนี้เราจะมาทำให้นะคะ ก็ขอบคุณที่ท้าไนมากเลยนะคะ
1โดนว่าให้ลดราคาพี่หนูว่าตัวนี้แหละค่ะ30 บาทจ้ะ
ยาว่าหนูเรื่องมากเลยนะ แต่มันแพงไปป่ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่ลดให้เหลือ25 บาทนะ
พี่เอาจริงอ่ะ เฮ้ย
20ก็ได้อ่ะเพื่อน้องโดยเฉพาะเลย20อันนี้คือแบบสุดยอดแล้วลดไม่ได้แล้วนะ
ลดไปเหลือ5 บาทไม่ได้เหรอพี่ โอ้ ลดไปแค่นี้จะลดไปทำไม
2โดนโกงไม่โอนเงินมาเมื่อไหร่เขาจะโอนเงินให้เนาะ นี่ผ่านไปตั้ง2 วันแล้วนะยังไม่โอนให้เลย3หรือว่าข้อสุดท้ายนะคะก็คือเอาไปขายที่โรงเรียนแล้วก็โดนครูยึดเหลืออยู่แค่3ตัวแล้วนะลด 20% นะจ๊ะตัวละแค่10 บาทเท่านั้นนะคืออันนี้คือแบบโปรนะจ๊ะ
นั่นมันคืออะไรนะ อ๋ออีสกุชชี่ที่มันเป็นฟองน้ำใช่ไหม
กูชี่ค่ะครู
เอามาให้ครูดูหน่อยสิ คุณภาพดีด้วยนะเนี่ย
เธอไม่สมควรที่จะเอาของมาขายที่โรงเรียนเธอไม่รู้กฎของโรงเรียนยังไงฮะ
ขอโทษค่ะคราวหลังหนูจะไม่ทำแล้ว
ครูจะยึด3ตัวนี้ไปให้ลูกของครู
เฮ้ยครูแต่ว่าหนูเอามา
อ้าวครูจะยึดไปเฉยเลยเหรอ
ใช่ ก็เธอทำผิดนี่
ก็ไปดูที่ช่องน้องเขาได้นะคะชื่อช่องว่า Yui Channel นะคะคำท้าต่อไปนะคะจาก Channel อันนี้ถ้าเราอ่านผิดต้องขอโทษนะกมลทรสบุญธรรมนะคะ ข้อที่1สกูชี่ที่รูปร่างเหมือนกันสกูชี่ที่รูปร่างเหมือนกันนะคะก็จะเป็นวงกลมนะเป็น บัน แพนด้านะคะ แบบหน้าธรรมดานะคะแล้วก็ บันหมูน้อยนะคะ2สกูชี่ที่มีสีเหมือนกันที่มีสีเหมือนกันนะคะแอปเปิล2ตัวนี้นะคะสีเหมือนกัน ก็ใช่ประมาณ ใช่สีเหมือนกัน3สกูชี่ที่เหมือนกันนะคะนี่นะคะเป็นกระต่าย2ตัวเนาะ สีเหมือนกันกลิ่นเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ท้าเราก็นั่นแหละค่ะสำหรับใครที่มีอะไรอยากที่จะท้าไนนะคะก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะคะเดี๋ยวไนจะทยอยทำนะถ้าไม่ได้ทำของใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะแต่ค่ะเพราะเรารีบทำเนาะเดี๋ยวเราจะต้องออกไปกินอาหารแล้วโอเคบ๊ายบาย